เปิดเข้าไปโลด สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ 10 โมง 12 นาทีพี่น้องเอ๋ย เฮาก็เข้าโรงเรือนเห็ดของเราเหมือนเดิมนะฮะ ปิด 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 แดดสิถืก บัดปิดก็คือมืดแท้พี่น้อง เบิ่งดูนี่ กูเฮ็ดบ่เป็น เบิ่งในคลิปเขาน่ะคือจะว่าง่ายแท้ๆ เบิ่งในคลิปน่ะคือง่ายอีหลีหลอ บัดเจ้ามาเฮ็ดเพราะว่า คนละเรื่องเลยมึง ก็มาขนกองลงไว้แล้วเจ้าเอ๋ย เป็นจั่งใดแท้ ของเขาเฮ็ดคือจี่คั่ว จี่คั่ว บัดเจ้าเพราะว่า อุ้ย อุ้ย นี่มันฟูลงมาเห็นบ่นี่ มันบ่ได้นี่ ตัวนี้นะ ก้อนนี้ มันก็มีก้อนเสีย ก้อนดี ก้อนขี้ร้าย นี่นะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็ตั้งหลายก้อนเลยฝั่งนี้
หลายก้อน อันนั้นเดียวนั้นบ่ได้
หึ สร้างบ่ได้ก็สร้างของมัน ตอนแรกเฮ็ดบ่เป็นเนาะ กรีดบ่เป็น สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมากรีดหน้าเห็ด แล้วก็สิหดน้ำมื้อนี้ ยาก ยากนะ เบิ่งในคลิปแล้วก็จะมาง่ายนี่รอเขาเฮ็ดนะ คือว่าแหละเนาะ คนบ่เคย อุ้ย หัวมันไปออกจังซี่เด้อ ในกรณีหัวมันออกจังซี่เด้ นี่นะ นี่หัวมันหลุดออกไปเลย สร้างดอก
เชื้อมันไปทั่วเลย
อันนี้นะ คือเบิ่งในคลิปนะเนาะ ก้อนมันสีขาวเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก้อนสีขาวทั่วเลย เอาขึ้นไปเลยหนู อันเรียงไปเลย กูทำเป็นละ มันไม่ได้ยากแล้ว มีดก็จะแม่นบ่เข้าเด้ เปิดหน้าเห็ดผัดลมหนาวบาดนี้ เอามึงเอา ก็จิกขั้ว จิกขั้ว ซื้อฟอร์ดอีกเยอะเอ้ย มาลง มันเป็นจั่งใดแท้ เนาะ
ลงยาตัวนั้นก่อน
ซื้อฟอร์ดมาอีกขวดหนึ่ง
ลงยาตาเสือก่อน
เอามันตายดับยกสวนไปเลย เป็นจั่งใดแท้ ไม่ให้น้ำขังนะจ๊ะ กบอยู่แต่สวนตัวนอก ลืมเข้ามาเบิ่งสวนตัวใน ทุเรียนก็มาตายต้นหนึ่ง โอ้ จะเป็นซาก แต่มาเงาะเนาะ ฝุ่นใส่ในเด้อ มาเงาะเด้อ นี่ซื้อสายยางมาอีกบ่เนาะมื้อนี้เนาะ มาไว้ในสวนนี่นะ เอาซื้อมาตอนนั้นราคาละเท่าใดนะ
1,200 หรือ 1,300
สิซื้อมาเน่งไว้เท่านั้นเนาะ อ้าว คอหลุด แล้วคอหลุดแบบนี้มันจะออกไหมนี่
เสี่ยวมันคือบ่แล่น
แล่นบ่แล่น บ่นั่นแล้ว เพราะว่ามันถึงกำหนดแล้ว
ถ้าเบิ่งนำกันว่าจะออกให้เยอะไหม
จักสิเป็นแนวใดแหละ เฮ็ดไป อยากเฮ็ดหยังล่ะก็เฮ็ด ลงทุนไป 2 ล้านกว่า 2 ล้านกว่า ซื้อเห็ด ล้านปลาย รวมทั้งค่าฝาก ก็ได้เป็น 2 ล้าน 2 ล้านกว่า ขอให้ออกดอกเด้อลูกเด้อ ขอให้ออกดอกหลายๆ บ่ได้ขายก็ได้กินก็พอพี่น้อง ยกกล้องเลยหนู
ตัดปากถุง ตัดแล้วก็สิหดน้ำ
แม่น สิหดเลย มันบ่มาตรฐานคือทางไทยเนาะ ว่าเพิ่นเปรียบเทียบนะ
ค่ะ
<coughs> ตามที่เบิ่งแบบในคลิปนะ ก้อนมันสิสีขาวล้วนเลย แบบเชื้อมันแล่นเต็ม อันนี้
อันนี้แล่นครึ่งหนึ่ง เผลอๆ แล่น 40% หนึ่ง 60% บ่แล่นซ้ำ
คอหลุดออกไปไหม
เน่านำอีกก็มี
เน่าก็มี
เน่าน่ะหลายอีหลีใด
บ่มาตรฐาน สั่งมาจากเวียงจันทน์พู้นพี่น้องเอ้ย มันไกล เฮาเลยบ่มีสิทธิ์ไปเลือก สมมุติว่ามีอัน ถ้าเกิดว่ามีอันฟาร์มแถวใกล้ๆ ยังไคเด้เนาะ
ค่ะ
เพราะเฮาสิมีสิทธิ์ไปเลือกเนาะ อันนี้อิหยังอิหยังก็อยู่เวียงจันทน์พู้น
ถ้าบ้านเฮาก็บ่ค่อยมี บ่ค่อยเฮ็ด คันเฮ็ดส่วนหลายเขามีแต่เฮ็ดกินเอง
ตอนแรกว่าสิเอาเห็ดนางฟ้าแล้ว
แต่ว่าเห็ดอันนี้เขาบ่ค่อยเฮ็ดกัน
คันเห็ดนางฟ้านี่สิได้หลายกว่านี้เด้นี่ หมายถึงสิได้เสียเงินหลายกว่านี้ ตอนแรกอันเข้ามาเฮ็ดบ่เป็นหลุด ได้จับลงมากองเต็มอยู่เด้นะซุมนั้นนะ อันนั้นกูเอามาลงมากองพื้นที่ใด กูจะเอาขึ้นไปนะ
อย่าเพิ่งจับขึ้น ตามสีก่อน
ไม่น่านี่ก่อนเสือบางก่อนก็ไม่ได้เรื่องเลย มันไม่เดิน
มื้อนี้อากาศหนาว
นี่คันเดินจังซี่นะ โอเคนี่
ถ้าเดินแบบก่อนนะมันหนาว เดินเต็ม
เดินเต็มๆ มันใส่เสื้อหน่อยโพดนะ ไม่ขานั่นก็ได้ ก้อนละ 5,500 กีบพี่น้อง 5,500 กีบก็ประมาณบ่ฮอด 10 บาท
แล้วรวมๆ ก็ประมาณ 10 บาท ก้อนละ 10 บาท ไล่แบบตายๆ ตัวไป ก้อนละ 10 บาท
บ่ฮอด สรุปแล้วนะ บ่ฮอดก้อนละ 10 พุ้นดอก
9 บาทครึ่ง ประมาณ 9 บาท เมื่อก่อนตัวน่ะไคแน่ใส่ขาวๆ นะ
พักก่อน พักไว้ จะเสร็จแล้ว มันคือเอนลงมาจังซี่วะ ตัวนี้นะ เยี่ย มันคือเอนลงจังซี่ตัวนี้ เปิดมาแล้ว เอาตัวนี้ยับไปดูนี่ ทางหน้านี่ โอ้โห กระเรียงใส่ถุง ดูเหมือนว่ามันจะไหลลงมานะนี่
คือบ่สนอง
นี่ เอาซุมนี่ ตัวที่กูปาดแล้วนี่ เห็นบ่
โอ้ย เป็นตาสิตกแท้คุณอา
เอายับไปพู้น อันนี้ก็เป็นตาสีอันนี้อยู่ บ่ได้มีประสบการณ์ดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำยูทูบเอา เอ้า สิตกแล้วนี่ มันต้องซัน เฮ็ดโรงเรือนก็บ่ถืก มันต้องเอาไม้มากาดซันขึ้นไปจั่งซี้ ให้มันเนิ่งเนิ่งเนิ่งไป ให้มันเนิ่งไป ต้องดึงออกมาทางหน้าจริงๆ ยูเข้านี่นะ แต่มีแต่ซ่าซ่า กูว่าห่วย เอาถุงยางคนละยี่ห้อบ่มาเฮ็ดนี่วะ เอาของเขาคือจีบพวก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 ไปเลยแหละ ตรงนี้กลับมาดู ตรงตูดใหม่ โอ้ย ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะพี่ๆ เดี๋ยวค่อยอัปเดตให้ดูว่ามันออกเยอะออกน้อยขนาดไหนนะฮะ